โดยทีมงาน Economic
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต อยากโอนเงินไปต่างประเทศราวกับวาร์ปได้ กับกรุงไทยวาร์ปบริการโอนเงินต่างประเทศอัจฉริยะ ผ่านแอปกรุงไทย Next แอปธนาคารเดียวที่ให้เรทแลกเงินสุดพิเศษ เมื่อโอนจาก Interwallet ทำรายการได้ด้วยตนเองตลอด 24 ชั่วโมง
16:36 นาทีนะครับช่วงที่ 2 ของรายการส่องเศรษฐกิจนะครับตลาดหุ้นไทยกำลังเคาะ transaction สุดท้ายอยู่นะครับ ATC นะครับเดี๋ยวหลุดแล้วเราไปคุยกันอยู่นะฮะ โอเคแต่ว่าก่อนที่จะหลุดนี้บวกได้นะ 0.38 จุดนะครับบวกไป 0.02% นะครับอยู่ที่ 1,648.13 จุดนะครับ ไฮกับโลยังอยู่ที่เดิมนะครับหุ้นปรับตัวสูงขึ้นไปทั้งหมด 468 บริษัทปรับตัวลดลงไป 1,214 บริษัทไม่เปลี่ยนแปลง 547 บริษัทนะครับมูลค่าการซื้อขายก่อนหลุดนะครับ 72,998 ล้านบาทวันนี้ไม่ถึงแสนนะฮะ ก็เดี๋ยวพอหลุดแล้วเรากลับมาคุยกันอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวเราก็จับตามองดู ข้างหนึ่งนะครับเมื่อกี้พูดถึงนะครับก็อย่างที่ว่านะฮะตลาดจับตามองดูรายงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับในช่วงคืนนี้ที่จะออกมานะครับซึ่งก็พยายามหาตลาดคงไปคำนวณนะบางทีเวลา มีรายงานหรือมีการแถลงหรือการออกบันทึกการประชุมนโยบายการเงินสหรัฐนี่ตลาดเข้าไปดูแต่ละคำนะว่าคำนี้พูดว่ายังไงคนนั้นว่ายังไงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่อง tapering นะครับหรือการลดการซื้อสินทรัพย์หรือลด QE นั่นแหละนะครับไปดูนะครับ ประเด็นเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกโฟกัสกันนะครับผมบอกว่าการจ้างงานเพิ่มในประเทศสหรัฐอเมริกาถูกมองว่าชะลอตัวลงไปในเดือนสิงหาคมในขณะที่เชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าส่งผลกระทบต่ออุปสงค์ด้านบริการนะครับการเพิ่มขึ้นของการจ้างงานนะครับในสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มว่าจะปรับตัวลดลงไปในเดือนสิงหาคมหลังจากที่มันปรับตัวสูงขึ้นไปเกือบ2ล้านตำแหน่งในช่วงระยะเวลา2เดือนที่ผ่านมานะครับการพุ่งขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ลดอุปสงค์สำหรับการท่องเที่ยวและการสันทนาการหย่อนใจนะครับแต่ว่าระดับนั้นอาจจะเพียงพอในการที่จะคงการขยายตัวทางเศรษฐกิจเอาไว้ได้นะครับรายงานการจ้างงานนี้นะครับมีการจับตามองดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับ จะออกรายงานในวันศุกร์นี้นะครับบอกว่านักเศรษฐศาสตร์นะฮะมีการลดการประมาณการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างมากสำหรับไตรมาสที่3นะฮะเหตุผลต่างๆที่ออกมากล่าวอ้างรวมไปถึงการกลับมาพุ่งสูงอีกครั้งหนึ่งของจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสนะครับซึ่งได้รับการผลักดันจากเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้านะครับและการขาดแคลนวัตถุดิบอย่างยืดเยื้อนะครับส่งผลกระทบต่อยอดขายรถยนต์และสินค้าการซื้อสินค้าเพิ่มในสต็อก restocking เนี่ยมันเป็นผลนะครับหมายถึงว่าที่ผ่านมาขายของได้ดีนะครับไอ้ของในสต็อกในคลังสินค้ามันก็หมดนะครับพอหมดก็ต้องไปซื้อของกลับมา restocking ซื้อไม่ได้เพราะว่าของผลิตไม่ทันนะครับวัตถุดิบราคาแพงขึ้นแล้วก็ขาดแคลนอย่างเช่นเซมิคอนดักเตอร์ขาดแคลนก็ทำให้ เกิดการขาดแคลนรถยนต์ผลิตรถยนต์ไม่ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ย การระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าโดยเฉพาะยิ่งนะในสหรัฐอเมริกามันก็ทำให้การผลิตเนี่ยมันช้าลงไปนะครับก็คือพูดง่ายๆโรงงานปิดปิดเปิดเปิดเนี่ยเวลามีเชื้อไวรัสระบาดนี่ก็ต้องปิดโรงงานเนี่ยหรือว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะคนงานพนักงานก็ติดเชื้อก็ต้องหายไปแหละนะครับหมายถึงก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาลไปอะไร นะฮะนอกจากนี้เนี่ยนะฮะ ก็มีการขาดแคลนคนงานนะฮะทั้งที่ มีการเปิดรับการจ้างงานมากทำสถิติแต่หาคนงานไม่ได้เพราะว่า ยังไม่มีใครชี้ชัดออกมาว่าทำไมนะมีแต่ <coughs> ในสหรัฐนะฮะไม่มีกระแสข่าวที่ชี้ชัดไม่มีรายงานข่าวที่ชี้ออกมาว่าทำไมถึงหาคนงานไม่ได้นะครับแต่บอกว่านะครับ ก็มีการกล่าวโทษนะครับบอกการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยมันโรงเรียนยังไม่เปิดไปหาคนมาเลี้ยงเด็กไม่ได้ไม่มีตังค์ไม่มีปัญญาไปจ่ายคนมาเลี้ยงลูกนะครับก็เลยต้องหยุดอยู่กับบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงนะครับก็ต้องเลี้ยงดูลูกนะครับก็ ทำให้ไม่ไปทำงานว่างั้นเถอะอันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งซึ่งจริงๆเรื่องนี้มันน่าจะหายไปเพราะว่าโรงเรียนกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่งก็ลูกไปเรียนได้ไอ้ลูกไปเข้าโรงเรียนได้แม่ก็ไปทำงานได้นะฮะประเด็นที่สองนะครับก็บอกว่า ไอ้จำนวนเงิน ผลประโยชน์เพิ่มเติมนะครับที่มีการจ่ายให้โดยรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่ง รวมไปถึงเช็ค300เหรียญสหรัฐต่อสัปดาห์300 3 42เดือนละ 1,200 ก็ไม่เลวนะนี่จ่ายเพิ่มนะคือหมายถึง <coughs> คุณตกงานแล้วคุณก็รับสวัสดิการการว่างงานจากรัฐนะเสร็จแล้วเนี่ยรัฐบาลกลางจ่ายเพิ่มอีก 1,200 เหรียญก็บอกไปทำงานทำไมไม่ต้องทำก็ได้นะฮะเขาบอกว่าก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไม่ไปทำงานเพราะว่าอยู่บ้านดีกว่านะครับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ คนนะฮะแบบว่า อายุอาจจะอายุมากระดับหนึ่งแล้วพอมีการระบาดของเชื้อไวรัสก็กลัวนะเพราะว่าที่ผ่านมามีข่าวว่าคนสูงอายุเนี่ย มีความเสี่ยงสูงกว่าในการที่จะติดเชื้อไวรัสแล้วก็ มีอาการเจ็บป่วยสูงแล้วก็อาจจะมีการเสียชีวิตสูงอัตราการเสียชีวิตสูงก็เลย ไหนๆก็อายุมากแล้วนะฮะแล้วมีสวัสดิการดีก็เลยเกษียณมันไปเลยนะฮะสามนะครับก็มีคนเปลี่ยนอาชีพด้วยนะครับก็เขาบอกว่าประเด็นต่างๆเหล่านี้ถูกกล่าวว่านะฮะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไม่กลับเข้าสู่ตลาดแรงงานนะครับซึ่งก็ยังไม่มีฟันธงมานะว่าสาเหตุที่แท้จริงยังไงแต่ว่าอย่างที่ว่านะเงินเพิ่มจากรัฐบาลกลางมันก็จะกำลังจะหมดไปนะครับสองโรงเรียนกลับมาเปิดแล้วนะฮะไอ้คนเกษียณอายุนี่ก็ช่วยไม่ได้เนาะ หรืออาจจะเปลี่ยนใจไม่เกษียณกันได้เพราะว่าค่าจ้างแรงงานมันสูงขึ้นนะในสหรัฐอเมริกา มันกลไกตลาดจริงๆนะคือหมายถึงว่าคุณหาคนงานไม่ได้คุณก็เพิ่มค่าจ้างไปเรื่อยๆเพื่อที่คุณจะหาได้ในระดับที่คุณยังสามารถที่จะรับได้นะครับ <coughs> อย่างไรก็ตามนะครับบอกว่าแบบสำรวจความเห็นสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับของนักเศรษฐศาสตร์นะบอกว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะมีแนวโน้มจะปรับตัวสูงขึ้นไป 750,000 ตำแหน่งในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเศรษฐกิจมีการจ้างงานเพิ่มรวมแล้ว 1.881 1,881,000 ตำแหน่งในเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับถ้าเผื่อการจ้างงานเพิ่มในเดือนสิงหาคมออกมาตามความคาดหมายก็คือบวกไปอีก 750,000 น่ะมันจะทำให้ระดับของการจ้างงานอยู่ที่ต่ำกว่าจุดสูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์ประมาณ5ล้านตำแหน่งนะก็แสดงว่า ช่วงของการก่อนการระบาดของเชื้อไวรัสเนี่ยตอนนั้นบอกว่าคนตกงานไปเยอะนะ ตอนแรก30ล้านเนาะเสร็จแล้วก็ ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเหลือ10กว่าล้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยบอกว่าคือถ้าบวก 750,000 เนี่ยจะเหลือแค่5ล้าน ก็ยังเยอะอยู่แต่ว่าก็ดีขึ้นตั้งเยอะแล้วนะครับเขาบอกว่าการคาดการณ์นั้นมีความไม่แน่นอนสูงมากนะครับการประมาณการคือในแบบสำรวจความเห็นเนี่ยบอกว่าการประมาณการว่าการจ้างงานเพิ่มอยู่ที่ไหนเนี่ยมีตั้งแต่ 375,000 ตำแหน่งไปจนถึง 1,027,000 ตำแหน่งต่างกันเยอะมาก ต่างกัน3เท่ากว่านะครับ เขาบอกว่าตัวเลขมาตรวัดความถี่สูงนะครับชี้เห็นถึงการอ่อนตัวลงไปของอุปสงค์สำหรับการเดินทางทางอากาศที่พักในโรงแรมการเข้าไปรับประทานอาหารในร้านอาหารซึ่งนักเศรษฐศาสตร์บางคนคาดการณ์ว่าจะนำไปสู่การอ่อนตัวในการจ้างงานเพิ่มในภาคสันทนาการและการหย่อนใจนะครับรายงานต่างๆในสัปดาห์นี้แสดงให้เห็นว่าตัวเลขมาตรวัดการจ้างงานโรงงานอุตสาหกรรมมีการหดตัว และรายงานการจ้างงานในภาคเอกชนต่ำกว่าความคาดหมายอันนี้ของ ADP นะครับแต่ว่าการจ้างงานโดยธุรกิจขนาดเล็กมีการเร่งระดับความเร็วสูงขึ้นและทัศนะผู้บริโภคต่อตลาดแรงงานยังคงอยู่ในเชิงบวกนะครับ2-3 ปีที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงคศ2020 ปีที่ผ่านมาแล้วด้วยนะครับบอกว่ารายงานการจ้างงานในชั้นต้นสำหรับเดือนสิงหาคมที่ออกมาต่ำกว่าความคาดหมายและมันต่ำกว่าค่าเฉลี่ย3เดือนของการจ้างงานเพิ่มไปจนถึงเดือนกรกฎาคมอย่างไรก็ตามนะครับผลกระทบของการระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับทำให้การเปรียบเทียบกับแนวโน้มมีประโยชน์น้อยลงไปก็คือมันเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะเชื้อไวรัสเนี่ยนะครับอันนี้ก็คงต้องรอดูนะฮะมีรายละเอียดเดี๋ยวท่านไปอ่านเองแล้วกันนะครับมีรายละเอียดนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวผมอยากจะข้ามไปเรื่องอื่นๆนะฮะ เรื่องอื่นๆทำไมมันไม่ขึ้นมาเดี๋ยวขอดูนิดนึงมันไม่ขึ้นมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาดู ก็หาไม่เจอเดี๋ยวผมไปหาที่นี้ คือเรื่องที่น่าตื่นเต้น นะฮะก็คือ เจอแล้วนะฮะส่งผิดคนนะฮะปรากฏว่านะฮะพายุไอดาในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นพายุเฮอริเคนเขาบอกว่าที่มีความรุนแรงมากที่สุดนะครับที่เคยพัดเข้าไปในสหรัฐ มากที่สุดในประวัติศาสตร์เลย นะฮะเดี๋ยวขอยืมภาพ CNN นิดนึง นะครับ สำหรับผู้ชมที่ ดูใน ดูใน YouTube นะฮะท่านสามารถที่จะไปดูใน ภาพนี้ได้ ดูนะครับผมจะเล่นให้ดู คือดูมันก็น่ากลัวมากนะครับในรัฐลุยเซียนาเนี่ยบอกว่า น้ำท่วมมีผู้ชายคนหนึ่งถูก alligator นี่ไม่ใช่จระเข้นะจระโขงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะคือหน้าตาคล้ายจระเข้แหละถูกกัดตายอ่ะนะฮะแล้วก็ดูตัวเลขที่มันน่ากลัวเนี่ยก็คือบอกว่านะครับ มีผู้เสียชีวิตไป นะครับบอกอย่างน้อยที่สุด 44 คนในมลรัฐ 4 รัฐในบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่เขาบอกว่าส่วน เหมือนกับหางของเฮอริเคนไอ ดาเนี่ยส่งผลกระทบทำให้เกิดพายุ ฝนตกหนักพัดเอารถยนต์ลอยไปทำให้รถใต้ดินในนิวยอร์กอยู่ในสภาวะน้ำท่วมคือนึกไม่ออกนะฮะว่า นึกไม่ออกว่า สหรัฐมันจะเกิดภาวะแบบนี้ได้ยังไงนะคือพอไปดูภาพนะมันก็ ทำให้ พอต้องดูรายละเอียดของข่าวนะก็ทำให้เข้าใจว่าทำไมมันเกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับก็บอกว่าพื้นที่โดยทั่วไปนะส่วนมากในรัฐนิวยอร์กนิวเจอร์ซีย์เพนซิลเวเนียคอนเนติคัตนะครับชาวบ้านต้องใช้เวลาทั้งวันในการรับมือกับน้ำท่วมใต้ถุนบ้านนึกภาพนะบ้านอเมริกันเนี่ยมันมีใต้ถุนบ้านมี basement นะแล้วก็มันปกติน้ำมันไม่ท่วมไหม basement มันก็อยู่ใต้ดินอ่ะทีนี้พอน้ำท่วมมันก็ต้องท่วมบ้านนะเขาบอกว่านอกจากนี้ยังขาดกระแสไฟฟ้าหลังคาเสียหายนะครับแล้วก็ต้องรับโทรศัพท์ทั้งวันนะครับมีทั้งเพื่อนและ ญาติโทรมาขอความช่วยเหลือติดน้ำท่วมอยู่ก็แปลกดีไม่มีไฟฟ้าแต่โทรศัพท์ได้นะฮะก็อย่างน้อยที่สุดนะครับมีผู้เสียชีวิต13คนในนครนิวยอร์ก พร้อมกับอีก3คนในบริเวณย่านชานเมืองที่เวสเชสเตอร์เคาน์ตี้ คือสมัยผมเป็นนักเรียน AFS นะผมอยู่ที่เนี่ยเวสเชสเตอร์เคาน์ตี้ซึ่งมันอยู่ติดกับแมนฮัตตันทางเหนือนะฮะซึ่ง county เนี่ยเป็น county ที่เขาก็คุยนะว่าเขารวยว่างั้นเถอะมันแต่จริงๆเขาบอกว่า per capita income นะหมายถึงรายได้ต่อหัวเขาสูงที่สุดในอเมริกา นะครับก็มีคนถามว่า ไม่ใช่ทางแคลิฟอร์เนียเหรอพวกอะไรอะเบเวอรี่ฮิลส์อะไรพวกนั้นนะซึ่งมีดาราอยู่ปรากฏว่าไอ้เวสเชสเตอร์เคาน์ตี้เนี่ยมีร็อกกี้เฟลเลอร์อยู่ <laughs> ก็เลยอาจจะร็อกกี้เฟลเลอร์คนเดียวก็ทำให้ per capita สูงนะหมายถึงตระกูลเดียวอะพวกเขารวยนะก็ยังไงก็ตามเนี่ยร็อกกี้เฟลเลอร์อยู่เมืองพอร์ตเชสเตอร์นะซึ่งอยู่บนภูเขาอ่ะซึ่งเป็นเมืองที่ผมอยู่แต่ว่ามองไม่เห็นเขาหรอกนะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็นึกภาพไม่ออกนะเพราะว่า นิวยอร์กเนี่ยทั้งข้างขวามันเป็นมหาสมุทรใช่ไหมทีนี้เนี่ย แล้วมันก็เป็นเขาด้วยอ่ะน้ำท่วมนี่ก็ไม่รู้จะพูดไงนะครับถ้าเกิดท่วมขึ้นไปถึงเวสเชสเตอร์เคาน์ตี้เนี่ยนะครับก็ เนี่ยมีคนเสียชีวิต 3 คนในเวสเชสเตอร์เคาน์ตี้ผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับฟิลเมอร์ฟี่พูดในการโพสต์ข้อความทาง Twitter บอกว่าอย่างน้อยที่สุดมีคน 23 คนในรัฐนิวเจอร์ซีย์เสียชีวิตในระหว่างพายุ นึกภาพนะนิวเจอร์ซีย์ก็อยู่ติดทะเลเหมือนกันนะทางใต้เป็นแอตแลนติกซิตี้นะ พายุมันพัดกระหน่ำคือมันไม่ใช่น้ำทะเลหนุนแล้วน้ำท่วมทำนองเมืองไทยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันพายุฝนตกหนักแล้วน้ำท่วมแสดงว่าน้ำไหลไม่ทันนะครับก็แสดงว่าฝนตกหนักมากนะครับเพราะบอกในบรรดาหมู่ผู้เสียชีวิตนะครับมี 3 คนเสียชีวิตในบริเวณใต้ถุนบ้านในนครนิวยอร์กที่ควีนส์ borough ควีนนี่เป็นส่วนหนึ่งของนิวยอร์กซิตี้นะครับนิวยอร์กมี 5 borough นะฮะ ขณะที่ชาวบ้าน 4 คนที่อลิซาเบธรัฐนิวเจอร์ซีย์เสียชีวิตในน้ำท่วมที่บ้านน้ำท่วมสูงถึง 8 ฟุตนะครับ2เมตร40 เซนนึกภาพเมืองไทยเนี่ย น้ำท่วมเมืองไทยมันแย่นะเวลาน้ำท่วมเรามีคนตายก็แบบไฟช็อตตายนะแต่ว่าน้ำท่วมตายเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะอาจจะมีน้ำท่วมแล้วจมตกน้ำตายไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าน้ำท่วมเร็วจนคนอยู่ในบ้านเนี่ยโดนน้ำท่วมตายเนี่ยผมยังไม่เคยได้ยินในเมืองไทยนะว่าถ้าเผื่อมีก็ไม่รู้แต่ว่าลักษณะนี้มันแสดงความรุนแรงของ การท่วมของน้ำอ่ะฝนมันตกหนักมากนะฮะประธานาธิบดีสหรัฐนายโจไบเดนออกประกาศภาวะฉุกเฉินในรัฐนิวเจอร์ซีย์และนิวยอร์กสั่งการให้มีการให้ความช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับเพื่อจะให้การสนับสนุนความพยายามในการรับมือของรัฐบาลท้องถิ่นจากสภาวะที่เกิดขึ้นของพายุเฮอริเคนไอดานี่เป็นหางพายุเองนะมันกลายสภาพแล้วด้วยนะครับทำเนียบขาวแถลงในช่วงสายของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับถนนหนทางกลายเป็นแม่น้ำในช่วงระยะเวลาเพียงไม่กี่นาทีคือขับรถอยู่น้ำท่วมอ่ะนะครับในคืนวันพุธที่ผ่านมาทำให้ผู้คนที่ขับรถติดอยู่ในกระแสน้ำปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับรถจำนวนมากพบว่าถูกทิ้งในบริเวณถนนในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาในซอมเมอร์เซตเคาน์ตี้รัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับอย่างน้อยที่สุดมีผู้ขับขี่4คนเสียชีวิตนะคิดดูแล้วขับรถไปฝนตกน้ำท่วมคนอยู่ในรถตาย4คนนะครับ เหยื่ออีกรายหนึ่งนะครับที่เมืองเมเปิลวูดรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับถูกกระแสน้ำพัดออกไปในขณะที่เขาพยายามจะเอาเศษขยะออกจากบริเวณ พื้นที่ระบายน้ำก็คือเหมือนกับมีขยะไปติดท่ออยู่น้ำไม่ระบายใช่ไหมคนนี้ก็จะไปเอาขยะออกพอไปหยิบขยะออกโดนน้ำคือฝนตกแรงมากน้ำท่วมเร็วมากก็พัดไปแล้วก็เสียชีวิตนะครับ นายเมอร์ฟี่นะครับพูด ก็เป็น เขาบอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้ามากที่มีผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตจากผลของมันคือมากกว่า few นะเขาบอกว่าผู้คนจำนวนมากกว่า 2-3 คนก็40 กว่าคนซึ่งมันแปลกนะครับ เขาไปแถลงความนะครับที่เมอริกาฮิลส์ในบริเวณตอนใต้ของรัฐนะครับซึ่งพายุทอร์นาโดทำให้บ้าน 2-3 หลังพังทลายเขาบอกบ้านขาดออกจากกันเลยนะครับหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาตินะครับ ยืนยันว่าพายุทอร์นาโดที่สามารถถอนรากถอนโคนต้นไม้ได้กระหน่ำเข้าใส่รัฐแมริแลนด์ในวันพุธที่ผ่านมานะครับหนึ่งลูกที่อันนี้ แอนนาโพลิสนะฮะอีกลูกหนึ่งที่บัลติมอร์นะครับมีชายอายุ 19 ปีคนหนึ่งถูกรายงานว่าเสียชีวิตหลังจากพยายามที่จะช่วยเหลือแม่ของเขาจากอพาร์ตเมนต์ที่มีน้ำท่วมในเมือง ร็อกซ์วิลล์รัฐแมริแลนด์นะครับนี่เป็นรายงานของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้น 3 วันหลังจากพายุ เฮอริเคน ไอดานะครับที่มีความรุนแรงมากที่สุดที่กระหน่ำเข้าใส่บริเวณชายฝั่งทะเลในอ่าวของประเทศสหรัฐอเมริกาขึ้นสู่ฝั่งในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่รัฐลุยเซียนาทำลายชุมชนไปทั้งหมดนะครับแต่ความสูญเสียบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนะครับคือคนเสียชีวิตมากกว่าแปลกนะครับด้วยหางของมันเนี่ยเสียชีวิตเยอะกว่าเนื่องจากฝนตกหนักมากเร็วมากนะครับในเมืองคอนโชฮกเคนในรัฐเพนซิลเวเนียบริเวณ นอกเมืองฟิลาเดลเฟียนะครับแม่น้ำเนี่ยท่วมเข้าใส่บริเวณโรงแรมโกดังเก็บของและคอนโดมิเนียมที่ตั้งอยู่บริเวณ ฝั่งแม่น้ำนะครับหน่วยกู้ภัยฉุกเฉินต้องรอให้น้ำลดลงไปนะเพื่อที่จะสามารถเข้าไปได้เขาบอกมีบ้านหลังหนึ่งไฟไหม้ด้วยนะครับแล้วก็ รถดับเพลิงเข้าไปไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมต้องรอให้น้ำลดก่อนนะครับบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ข้างๆไหม้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ภัยธรรมชาติที่มันแปลกนะคือมันรุนแรงมากนะครับเขาบอกว่าภาพวิดีโอทางช่องรายการอุตุนิยมวิทยาแสดงให้เห็นไฟเนี่ยไฟลุกไหม้บ้านหลังหนึ่งบริเวณริมฝั่งแม่น้ำของเมืองแมนสวิลล์ในรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับขณะที่ภาวะน้ำท่วมเป็นอุปสรรคทำให้รถดับเพลิงเข้าไปไม่ได้บ้านข้างเคียงนะครับดูเหมือนว่าจะถูกไหม้ลงไปหมดเลยนะครับก็บอกว่ามีสายไฟบนถนนซึ่งมีรถจอดเอาไว้จมน้ำอยู่ใต้น้ำก็ไม่รู้เกิดขึ้นอาจจะเป็นไฟช็อตกระแสไฟช็อตคือสายไฟหลุดลงมาโดนน้ำอะไรเงี้ยนะครับ ยังไม่ทราบว่ามีผู้คนบาดเจ็บล้มตายหรือเปล่านะครับบอกว่าพายุเฮอริเคนไอดาเนี่ยทำให้มีน้ำฝนตกสูงถึง 6-8 นิ้ว 6-8 นิ้วนะครับ 15-20 เซนติเมตรในพื้นที่จำนวนจำกัดทางตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ฟิลาเดลเฟียไปจนถึง <laughs> นี่อ่านไม่ออกนี่ <laughs> เขียนไม่ถูกนะครับและทำสถิติฝนตกหลายชั่วโมงนะครับสูงถึง 3.15 นิ้วสำหรับเกาะแมนฮัตตันทำลายสถิติที่ทำไว้โดยพายุ เฮนรี่นะครับน้อยกว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เป็นรายงานของอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติคือน้ำท่วมนะครับก็บอกน้ำท่วมส่วนใหญ่เนื่องจากฝนมันตกหนักมากในช่วงเวลาสั้นแทนที่มันจะตกแบบนานๆนะครับพอมันตกหนักมากในช่วงระยะเวลาสั้นเนี่ยน้ำมันท่วมขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับกระแสน้ำแรงนะครับแล้วก็อย่างที่ว่าพัดคนยืนอยู่พัดไปตายเฉยเลยนะครับแล้วบอกว่ามีตำรวจคนหนึ่งนะครับกำลังขับรถลาดตระเวนเป็นรถตำรวจอยู่นะครับน้ำท่วมมาพัดรถเข้าไปแล้วเขาก็เสียชีวิตด้วยนะ ไม่ค่อยเห็นนะในประเทศไทยเรานะครับก็มีลักษณะน้ำท่วมแบบนี้นะเราก็เห็นเพิ่งเห็นเร็วๆนี้เนาะแต่ว่าไม่แรงเท่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องโอเคมันเป็นเรื่องน่าเศร้าแล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกใจนะครับว่าแม้กระทั่งประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีอุปกรณ์สารพัดมีอะไรมากมายนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะรับมือได้คือ ก็เป็นเรื่องโศกนาฏกรรมอันหนึ่งเดี๋ยวคงต้องดูต่อไปนะครับอันนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับถ้าเผื่อท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังนะครับติดตามดูข่าวต่างประเทศเดี๋ยวอาจจะเห็นภาพเยอะกว่านี้นะครับในช่วงคืนนี้นะครับไปดูเรื่องอื่นๆนะครับเหลือเวลาอีกประมาณ1นาทีกว่าๆนะครับดัชนีนิเคอินะครับปิดตลาดพุ่งขึ้นไป 584.60 จุดนะครับรับข่าว นายก รัฐมนตรีลาออกหุ้นขึ้นแปลกนะครับ อันนี้ข่าวประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนิดนึง ข่าวประเทศไทย นะครับบอกว่า นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมนะครับกล่าวถึงกรณีที่สสพรรคเพื่อไทยอภิปรายกล่าวหาว่าแจกเงินสสคนละ5ล้านบาทแลกโหวตไว้วางใจว่าเป็นการพูดของคนไม่มีสติสัมปชัญญะพูดโดยไม่มีหลักฐานและเชื่อว่าฝ่ายกฎหมายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปก็เมืองไทยก็มีข่าวนะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับญี่ปุ่นลาออกไปนายกลาออกไปเพราะว่า คือเขามีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคใหม่ภายในพรรคเขาแล้วเขาจะมีการเลือกตั้งทั่วไปนะครับคราวนี้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องภายในพรรคเท่านั้นนะก็ไปต่อไปไม่ไหวนะครับจีนปลดผู้บริหารสนามบินหนานจิงนะครับ ปมโควิด -19 กลับมาระบาดนี้จีนเล่นงานรุนแรงนะครับสำหรับใครในเรื่องเกี่ยวกับ โรคโควิด -19 นี่เขาบอก zero tolerance นะครับคืออดทนเป็นศูนย์แต่ว่าจีนก็สามารถควบคุมการระบาดได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเชื้อไวรัสโคโรนาหมดเวลาแล้วนะครับมีข่าวอีกกระเติมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปอ่านเอาเองแล้วกันนะครับท่านผู้ฟังเข้ามาใน Facebook ไป search คำว่าส่องเศรษฐกิจนะครับมีหน้าเพจของ Facebook มีข่าวอยู่นะครับแล้วก็อีกอันเป็นกลุ่มนะครับ ก็ท่านผู้ฟังเป็นคนเอาข่าวไปโพสต์แล้วผมอ่านนะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับดูย้อนหลังไปได้ปีกว่าแล้วนะเมื่อกี้ผมไปเช็คดูนะครับก็เวลาผ่านไปเร็วแล้วผมยังนึกว่า 5-6 เดือนนะครับวันนี้ผมยศศิริ มิตรไพบูลย์ในการส่องเศรษฐกิจลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต กรุงไทยวาร์ปบริการโอนเงินต่างประเทศ ผ่านแอปกรุงไทย Next เมื่อโอนเงินไป 4 ประเทศ